คนคน,นึ่งจ่เป็นคนโสดยัง่อันมีครอบครัวนี่นะมือหนึ่งนี่ค่าใส่ค่าใสจใจ่ม่นึ่งแสนกีบสามสิบมือกี่สามล้านนะนะต่ถักคู่ัวเมียนี่ท่านเป็นพนักงานหลัดมัดสองคนนี่มีลูกมีเต่าเด็กหน่อยหน่อยน,อยน,อยนี่มีสิบกุ้มกินเลยรจันเงินเดือนหน่อยรายพวกเขาก็อยู่บลอดสุดท้ายก็ต้องออกมาเหตุอย่างอื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือให้งานดังกล่าวนี่แม่นักเรียนจบใหม่นี่เขาหันมาเหตุวียงมดเพื่อซอยพอซอยแม่หาเงินเลยถ่ายตัวเลขที่เขาจบจากมเจ็ดนี่เขามามหาลัยนี่ตัวเลขตกลงหนาตกใจจากหนึ่งหมื่นกว่าคนที่สมัครเขารียนมหาลัยนี่นะในปีนี้เหลือไม่ได้หาพันอันนี้บ่งบอกถึงว่าเขาจะ่อ่เห็นคุณคาณ่าการศึกษาแล้วเขาจะเห็นว่าการยุ่รอดเท่านั้นตัวนี้พวกเขานี่ก็ต้องหาวิธีซอยกันเพื่อ เพื่อแก้ปัญหาตัวนี้จะให้บทรรงงานนี่กับของรัฐบาลกับรางงานคือกันเนาะว่า,าการขาดแคลนแรงงานนี่มันก็เป็นปัญหารัฐบาลกับหาวิธีแก้ไขก็คือยกคาแรงงานขันตามนั้นเป็นจากล่านสามเป็นล่านหกนั้นกับมันก็เป็นวิธีออกอยู่เ่ะเนาะเพราะว่าเบิ้งแล้วกับเจ้าเบิ้งแล้วขาบคองสี่ปัจจุบันนี่คนคนหนึ่งจะเป็นคนโสดยังบ่ามันมีครอบครัวนี่นะ มือหนึ่งนี่คาใส่ค่าใส่จใ,ใจเนี่มัน,นึ่งแสนกีบสามสิบมือนี่ก็สามล้านนะน,นะตบถักคู่ัวเมียนี่ท่านเป็นพนักงานรัฐมัดสองคนนี่มีลูกมีเต่าเด็กหน่อยหนอยห,นอ,ยหนอยนี่นี่สิบกุ้มกินเลยแหละตัวนี้มันหนาวิตกที่สุดแมนอยอกรัฐบาลวะหลังจากมองการละปลูกพักปลูกหญา้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อซวยแก้ไขชีวิตเป็นอยู่ อันนั้นแม่นผู้ที่มีเงนินขามีดินมีดอนตอนหยาโดยเฉพาะแม่นคนอยู่ต่างแขวงแต่คนอยู่ในเมืองเนี่ยอยู่หอผักเสาห่องผักอยู่อาคารสิมีนาโยบายยังไงเขาทุกคะแนงการบาวายาเห็ดการปลูกการเลี้ยงการค้าการขายต้องการคนมืดเดี๋ยวนี้นี่นะมันโมเมนต์คือเครื่องจักรซับผ่าดีเนาะเอาเสื้อผ้าเอาเขาว,ว่ากดบาทเดียวมันกระแลนนั่นเองมันมืดมาแล้ะก็ไม่ได้ตา อันนี้ทุกอย่างเนี่ยต้องใส่คนมดถูกคงเขตอย่างงานเวลาลางลายไปพูนมดไปทุกที่ทุกแดนมีมัดคนขโมนกับมีสวรัดาเขตก็มีจำภาษักก็มีมีมัดถุกคงเขตตั้งแต่สาวสีส่ชั่วโมง,งอยู่อยู่เมืองเขาฮนะแม่นคนลาวเกือบเกือบมัดตัวเลขก็รายงานยูดอกว่าสามแสนกว่าคนแต่ตัวจริงมันสิจักแสน พวกเขาบุ้เพราะว่าส่วนร้ายก็ลบดีไปแน่กับมีเนาะตัวนี้ก็เบ,บิงอันนี้แมนภาพธุรกิจที่ภาดราเทาเองก็ทึกกันเนาะเงินเดือนหน่อยหลายพวกเขาแบบอยู่บลอดสุดท้ายก็ต้องออกมาเหตุอย่างอื่นข้าพเจ้าได้ยินได้หักหูแล้วจำนวนหนึ่งว่าในปีนี้พนักงานหลักแต่ละกคงเขียนี้ล่าออกจำนวนหลาย เพื่อประกอบอาชีพอื่นต่อไปแล,ล้วหลาเทาสิมีคนเหตุเบียกอยู่วะจะมีคนที่มาเป็นตัวแทนสืบทอดเทาได้อรูบ่บะคนที่มีความหูกความสมาถตัวนี้เขาก็ต้องเบิขคืนอันนี้มันข้าพเจ้าฝากถึงรัฐบาลหาวิธีแก่ส่วนในคงเขตที่สองข้าพเจ้าเห็นว่าง,งบประมาณท่านในงบคงเขตงบประมาณแห่งราชทันยังท่านวางงบประมาณสัดเจนเถื่องเ,เกี่ยวกับปีท่องเทียวเฮ่านี้เนาะ ปีทองเทียวเป็นปี2024นี่มันโบแมนเป็นปีก็มันมีแต่อีกเดือนหนาเดือนที่งข้นหนึ่งเป็นปีทองเทียวแหละพวกเขาเหตอย่างไงในงบประมาณปี2023โบแมนปีทองเทียว2024เหลวืวางงบประมาณปี2024 2023เขาเขาวางงบประมาณก่อนว่าเขาสิเหตุยังงเพราะเป้าเขานี่ยแมนจากสองล้านคนนักท่องเที่ยวเขาเป็นสี่หาล้านคนเขา,าที่ไม่ได้เป่าไล่หท่านัน้นบพรเขา,าม่มีเป่รารายจ่ายบพราเขามัมีเหตุกรารโฆษณาอ่านซื้อโฆษณาต่างๆอยู่ เขตออมแอมประเทศบหรือว่าโฆษณาหรือว่างบประมาณมาทดแทนเหลืองเกี่ยวกับวีซ่าลุดคาวีซ่าน้าเขาหนาดานหังนหรือว่าจังใดเพราะเขาบม่มีแบบแผนอะไรอยู่ในงบประมาณของตัวนี้อันก็อยากให้เบิ่งขึ้นและความพ่อพเขาเดียคนเขาสิมีอยู่ไสในเอสเอ็มอีเพราะว่าการท่องเที่ยวนี่มันแรงใสคนเป็นหลักการบริการห่านขาหานอาหารฮองแฮมเส่รใส่คนมัเนาะเพราะว่าเขาสินําคนกากทางอื่นเ,เขา มันก็คุมทีลำบากเนาะตัวนั้นแม่นปนัญหาอยากฝากคึอเนาะสบายดีทุกคนกทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ในไทยมืองนี้ก็มาพบก,กัระซองของสาวนางสาวขามวมซเสน่อยแล้วจ้าทุกคนจ้าทัก,กทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่นาหางบดทุกทานเดุกคนคลิปวิดีโอข้างต้นที่สาวนางไดนน้นํมาให้พี่พได้บวงนั่นก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่ทางสาส,สออกมาตั้งคําถามเกี่ยวกับหรายๆประเด็นในสอปบกลาวนั่แหละทุกคน มีประเด็นหนึ่งที่นางมากที่สุดที่แบบนางชอบที่สุดในการตั้งคำถามของสสท่านนี้ก็คือแบบเงินเดือนบวพอไซเงินเดือนของพนักง,งานรัฐนะ่ะบวพอไซเย,ย่าว่าแต่พนักง,งานรัฐเลยทุกคนอยาว่าแต่พนักง,งานรัฐเลยแต่พนักง,งานเอกชนทั่วไปเนี่ยนะก็ยังบวพอไซคือกันในสอบปลาวนะ่ะ บ,บ,บ่บ่แมนวาจะมาดูถูกบ้านเจ้าของได้บ่พอใพ่อะส้อลีอืมบ่พอใส้ไม่พอใช้ไม่พอจ่ายถามว่ามีกินไหมมีพอซื้อข้าวซื้อน้ำกินไหมมีแต่มันในข้าวจําเป็นอ่ะในข้าวจําเป็นนะมันบ่มีเด้ทุกคนในข้าวจําเป็นที่เราต้องการไส้น่ะมันบ่มีนะ คือตัวอย่างคือทานสสท่านนี้ว่าเนี่ยแหละพนักง,งานรัดบางคนก็ห้องเศร้าเข้าซื้ออยู่ในนครหลวงเมียงจั๋นนะ่ะห้องเศร้าเข้าซื้อเพราะว่านางมีตัวอย่างคือน้องชายของพ่อของสาวนางนะ่ะก็เป็นเป็นพนักง,งานตอนนี้สมัยนั้นนะ่ะสมัยที่แบบย้อนกลับไปเมื่อสิบสิบห้าปีที่แล้วนะ่ะคือแบบจบออกมาเนาะเฮียนจบออกมานี่คือเขาจะเข้าแลนเข้าสมัครเข้ากระทรวงไหนมันก็ สบายมันก็นง่ายเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้นะยากทุกคนยากอะไรยากในบางเคสนะอันนี้สาวนางว่าความจริงเลยเสียงเงินเป็นแสนไนงะยังไ่ได้เข้าโมแมนแสนกีบเด้อทรุกคนแสนบาทเนงะยังไ่ได้เข้าบางคนนะอยากเข้าตำรวจแต่สินะก็ไม่ได้เข้านะคะต้องวิ่งเต้นกันหลายอย่างมากหลายอย่างมากที่สบกลาวเสียเป็นแสนก็ยังไม่ได้เข้า อือันนี้คืออยู่ที่อยู่ที่สอบบลาวแต่ทหารเมื่อก่อนนะทหารน่ะทหารเกณฑ์ไม่ใช่ไม่ใช่สีทหารเกณฑ์ที่สอบบลาวเป็นทหารที่เขาไปลบไปช้รับใช้ชาิน่ะทุกคนเข้าง่ายแต่ออกยากสมัยนั้นน่ะคือมาตีคล้องมาตีอะไรปุงปุงเป่งปุงปุงเป่งตามหมู่บ้านน่ะมาเกณฑ์คนไปเป็นทหารอ่ะสมัยสมัยแบบ พอเท่าแม่เท่าปู่ปู่สังกสาย,ย่าสังกสีน่ะสมัยนั้นน่ะเข้าง่ายแต่ออกยากบาคคนที่เป็นทหารคนที่เป็นทหารเป็นพนักง,งานรัฐสมัยก่อนเขาเรียกพนักง,งานรัฐหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นทหารไปสู้รบบ้านไหนเนี่ยก็คือมีเมียบ้านนั้นไปสู้รบบ้านไหนก็มีเมียบ้านนั้นอืเมียนะมีทุกบ้านทหารสมัยตะเกาสมัยก่อนนะคือแบบ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนกับสมัยนี้ที่สปปลบวเรานางว่าสมัยสมัยก่อนสมัยแบบปู่ย่าตายายเราอ่ะคือมันดีนะมันดีกว่าสมัยนี้คือสมัยนี้อะไรก็ถ้าไม่มีเงินนี่ก็อย่าหวังเลยค่ะว่าจะได้คุณจะได้เป็นนู่นเป็นนี่แต่คนที่เรียนเก่งๆจริงคนที่เรียนเก่งๆอ่ะเขาก็อาจจะได้ไปสมัครก็อาจจะมีคนรับ นักศึกษาที่ประเทศลาวใบประกาศแดงคือเรียนเก่งที่สุดเขาจะมีสันเป็นสันของเขานะคะก็มือเงียไปปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทเหมือนที่ไทยนี่แหละแต่ที่ลาวนะักเรียนเก่งระดับมหาลัยเนี่ยจะมีจะใบประกาศเขาไปประกาศนียาบัตรเขาจะเป็นสีแดงจะเป็นสีแดงแต่ก็น้อยมากที่จะได้นะบางคนก็ไม่ได้คนที่เรียนเก่งจริงๆเท่านั้นถึงจะได้ แต่ที่ประเทศลราเรียนจบออกมาแล้วเวลาไปสมัครงานเขาจะถามหาประสบการณ์เขาจะถามหาประสบการณ์คือนางก็งงนางก็งงพี่ๆแบบญาติญาติผู้ใหญ่ที่เขาเรียนจบมาอย่างนี้ไปสมัครที่ไหนก็ถามหาแต่ประสบการณ์ประสบการณ์คือคุณจะถามหาประสบการณ์ได้ไงฉันเพิ่งเรียนจบมา คอยเนะี่ยเพิ่งเรียนจบมาจะสิมาถามหาประสบการณ์จากค่อยๆกระโบมีประสบการณ์กระโบมีประสบการณ์เนี่ยะทุกคนมันสอบบวกลาวนะ่ะมันไม่เหมือนที่ไทยไม่โบคืออยู่ไทยทุกคนอยู่ไทยเอกชนอะไรเนะเขาก็รับใช่ไหมคะเ,เรียนจบมาใหม่อย่างนี้นไกเรียนเก่งๆนี่คือเขารับหมดแต่ที่สอบบอกวกลาวยากเข้าอะไรก็เข้ายาก นี่แหละคือเป็นปัญหาตัดพ้อที่ทําให้นักเรียนของสอบบลาวไม่อยากเรียนหนังสือทําให้ประเทศลาวเด็กเล็กอย่างเนี้ยเด็กวัยรุ่นอย่างเนี้ยค่ะไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ชอบเรียนหนังสืออันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะว่าเรียนจบมาอันนี้ตัวอย่างเลยไม่ใช่ตัวอย่างในความจริงเลยคือเรียนจบมาก็ไม่รู้ว่าจะไปทํางานอะไร ไปสมัครเข้านำเข้ากับรัดเข้ากับเอกชนก็ยากเอกชนก็เขาจะจ้างรายหวานใช่ไหมคะวันไหนไปเขาก็จ่ายวันไหนไม่ไปเขาก็ไม่จ่ายคนที่จะเข้ารัดก็เข้ายากบางคนเรียนจบคูอย่างเนี้ยเรียนจบคูมาสอนสอนฟรีเป็นปีปีสอนฟรีเป็นปีปีสองสองปีสามปีก็ยังไม่ได้ตัวเลขยังไม่ได้รัดถก่อนที่สปบลาวอ่ะคือ ยากคนยากที่จบบวเลาวอะเรียนจบมเจ็ดออกมาที่สอบบวเลาวมีถึงมเจ็ดเรียนจบมเจ็ดถามว่าจะไปต่อสายไหนคือเขาทุกคนเด็กที่ลาวทุกคนไม่อยากทิ้งการล่ําเรียนไม่อยากทิ้งการเรียนหนังสือแต่ความจนมันบังคับอื ความจนมันบังครับอันนี้ร้านเปอร์เซ็นเลยความจนนะมันมังครับ,นนรรบถ้าสมมุติว่ามีเงินมีเงินแล้วเขาเรียนหนังสือมีเงินแล้วเขาเรียนหนังสือแล้วเขาจบไปเนะี่ยมีงานรองรับอย่างเนี้ยโอ้คนลาวเรียนกันทั้งประเทศเลยค่ะอืคนลาวก็จะเรียนกันทั้งประเทศแต่คือจบไปแล้วไม่มีงานรองรนะับจะสมัครงานที่ไหนก็เข้าเข้างานยากมาก มีเงินมมตมว่าจ้างจ้างเนี่ยจ้างไปสอบจ้างสอบเนี่ยก็ติดยากมากติดยากต้องเงินผมอย่างเดียวมั้งที่สอบบเปาลาวเพราะว่าป้าข้างบ้านของน้องนางน่ะป้าข้างบ้านของนางเขาก็มีลูกเขาก็มีลูกเหมือนกันเขาก็เรียนหนังสือลูกเขาเรียนหนังสือเรียนตำรวจเรียนจบมาจะวิ่งเข้าตำรวจไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้ว่าที่สอบบปบลาวเขาเข้มงวดเรื่องรอยสักหรือว่ารอยแผลเป็นมากนะคะทุกคนรอยสักรอยแผลเป็นที่สอบบุลาวเนี่ยคือเข้มงวดมากไม่รู้ว่าที่ไทยเข้มงวดไหมแต่ก็สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ตอนนี้ก็แต่งงานมีลูกแล้วอยู่ที่บ้านนะคะเรียนจบคนผู้เด็กสอบบบลาวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคือเขาไม่อยากเกิงการเรียนแต่ว่า เขาคิดเสมอว่าเออฉันฉันเรียนจบไปเนะฉันจะทํางานอะไรอืมพราเขาเห็นตัวอย่างสมมติว่านางนี้ใช่ไหมคะเรียนจบแล้วคนที่จบก่อนนางนะ่ะก็เรียนจบเหมือนกันแต่ยังไม่ได้งานทําเลยแล้วก็มาแชร์ประสบก,การณ์กันว่าโอ้ไม่มีงานเลยเขาวิ่งจะเข้าอันไหนก็เข้ายากเหลือเกินไม่มีเงินก็ไม่ได้เข้ามีแต่แบบคนมีตังค์คนแบบมีเชื้อสายอ่ะที่สามารถเข้าได้เข้าด้วยกันได้นี่แบบ เขาจะเอาลูกเอาหลานเขาเข้าเขาจะเน้นเอาลูกเอาหลานเขาเข้าที่ที่สอบุาวานะคะ